แล้ว
นานา นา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 
ซ้ายเอาไว้ใช้ ถ้ามันหลุดปล่อยออกไปข้างซ้าย
มากเลยคิดตกใจมากเลยว่า
คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องสองเสน่หา โดยฉากที่ถ่ายทำกันในวันนี้เป็นฉากที่คิมเบอร์รี่จะต้องมีการปะทะตบตีกับน้ำหนึ่ง คุณพระช่วย ตบสุดแรง
ก็จะได้ แตงไม่เจอ
ตบจนหาแตงไม่เจอ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ตบจนตุ่มหูหลุด
มุกของใครครับ
ตบจนมุกกระจาย ตบจนแตงสลายกลายเป็นสองท่อน แอะ มาคะ รู้สึกหนาวหนาวร้อนร้อนบ้างไหมคะเนาะอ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 ัง คุณผู้ชมคะ และก็อย่างที่เห็นไปค่ะว่าฉากตบนั้นใช้เวลาถ่ายทำกันหลายรอบมากงานนี้จึงทำให้คิมเบอร์รี่ดูเหน็ดเหนื่อยอย่างเห็นได้ชัด แอะ
ฉันชื่อบุษบา
นานา นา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 
คือ
ดาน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 าใช่ปะ นานานาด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 า
เอ๊ะเอ๊ะ
นานานา
อ๋อเออ คึกมาก ขำไม่หยุดกันเลยทีเดียว แอะคิมคะ ไม่ทราบว่าเมื่อเช้าอ่ะกินอะไรมาละคะคุณเนาะอ๋อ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 ง คุณผู้ชมคะ การถ่ายทำในวันนี้นอกจากจะมีฉากตบแล้ว ยังจะต้องมีฉากที่คิมวีนแตกแล้วเอารองเท้าขึ้นมาฟาดหัวทีมงานอีกด้วย
คล้องไว้ดี ข้างซ้ายเอาไว้ใช้
ซ้ายเอาไว้ใช้
ข้างซ้ายเอาไว้ใช้ ถ้ามันหลุดปล่อยออกไปข้างซ้ายข้างซ้ายไม่ใช้
แรงมากเลยอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ ปากบอกว่าแรงมาก แต่เสียงหัวเราะนั้น ดูเหมือนสะใจยังไงชอบกลนะคะเข้ม
สะใจเธอแล้วใช่ไหม สะใจเธอพอหรือยัง
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าตอนซ้อมนั้นคิมอาจจะ แอะและหลุดหัวเราะสะใจเสียงดังไปบ้าง แต่มาถึงเวลาถ่ายทำจริง คิมนั้นก็รู้สึกสงสารทีมงานจนตัดสินใจใช้วิธีการแสดงแบบหลอกๆ
สมองเนี่ย ซีกหนึ่งเอาไว้ใช้ อีกซีกหนึ่งเอาไว้โชว์แล้วไงฮะ ดังมากเลยคิมตกใจมากเลยว่า
คุณพระช่วย เสียงดังขนาดนี้ เอ๊ะ อันนี้คือแสดงแบบหลอกๆแล้วใช่ไหมคะคิอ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 ิม
โดนเต็มเต็มได้เห็นจังจังทั้งสองตา เขาเริ่มไร้เรี่ยวแรงอ่อนล้าลงไปกันทันหัน
ป้องเลย ป้อง
เมื่อกี้แรงเหมือนกันนะ